สวัสดีค่ะ มาสวดมนต์กันต่อนะคะ บทที่ เจ็ดถึงสิบหก นะคะ บทที่ เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตโพวิญญูหีติ บทที่ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทที่ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ทัสสัง ยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยจักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่ สิบเอ็ด สกัตตวา สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเต สกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินาโหตุสัพพทะ ธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสมเมนตุเต สกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสมเมนตุเต จบที่หนึ่ง จบที่สอง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเตสกตวาสังธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสัมมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต จบที่สอง อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังทสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตัง สาริสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังสนานเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวุปสะเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะสุทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสะเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ โรคาวุปสะเมนตุเต บทที่สิบสองพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระหังยิปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิตาปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหาทเยเมอนุรุโทสาริปุตโตจัทขินิโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุลากัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวาวามะโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปังพังวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐานิ ปจิปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลเต ติลกามะมะเซสาสิติมหาเถราวิชิตาตินะสาวกชินาสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสี ชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการะสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตาสันสันสัตตปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตะ ชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญช ระมัชฌัมหิวิหะรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะ ชิตุปัฏฐโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสาม บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมพินิมนิมัตมิตะสารุทันตังครีเมขรังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิมาราติเรกะมะ กะมะ พิยุชิตสัพพรัตติง โครัมปนาละวะกะมะขะ ขมทัตทยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวันภวตุเต ชยมังคลานินาลาคิลิงคชวรังอติมัตตภูตังทาวะขิจักกะมะสนีวสุธารุนันตังเมตามภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะเส ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตคัต ตะคะคะมิหัตถะสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุริมาละวันตังอิถีพิสังขตมโนชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานะกถมุทรังอีวะคัพพินิยา จินจายะทุถวัจนังชนากายมัชเช สันเตนะสมวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกาตะกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตะมะนางอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคัง วิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขา หทิต ทิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิตทิภกาพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิ โมกขังสุขังอธิคเมยยนโรสปัญโย มหากรุณิโนนาโถ มหาการุณิโนนิโก มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวะปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสัก สัก สักยานังนันทิวัต ตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปารชิตะปัลลังเกสีเสปฐวิโปคะเล อภิเสก อภิเสเพ สัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุสุมุหุตโตจะสุยิถังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเถปทักขิเน ภว ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกรนกรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกา ทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชลาภุชาเยปิจะอัน อันทสัมภวา สังเสทชาตาอาทโวปปาติกา นิญญานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคโลสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะ เวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะ สัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตรชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะ ราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนินโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพสัมภตังปุญญสัมปะพังปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตะ จะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส บทที่ สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสทิโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสทิโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสทิโหนตุนิรันตรัง ก็จบลงไปแล้วนะคะ สิบหก บทก็ขอให้ทุกท่านนั่งสงบกายใจให้นิ่งนะคะ พิจารณาการหายใจหายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลาย จากนั้นตั้งจิตเป็นสมาธิ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork นายสุภาพมาดนอก ครอบครัวของข้าพเจ้า ครอบครัวนางกนกพรเพชรตระกูล ครอบครัวสามสิงห์ ครอบครัวยอดเศรษฐี พี่น้องของเพื่อนและเจ้านายอันเป็นที่รัก ครอบครัวนุชเนตร ทีมงานและแอดมินทุกท่าน ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork นายสุภาพมาดนอก ครอบครัวของข้าพเจ้า ครอบครัวนางกนกพรเทตระกูล ครอบครัวสามสิงห์ ครอบครัวยอดเศรษฐี ครอบครัวนุชเนตร ทีมงานและแอดมินทุกท่าน ผู้สร้าง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork นายสุภาพมาดนอก ครอบครัวของข้าพเจ้า ครอบครัวนางกนกพรเพชรตระกูล พี่น้องผองเพื่อนและเจ้านายอันเป็นที่รัก ครอบครัวสามสิงห์ ครอบครัวยอดเศรษฐี ครอบครัวนุชเนตร ผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่าน และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง มีแต่ความสุขกายสุขใจ มีสุขภาพแข็งแรงเงินทองเหลือกินเหลือใช้ มีโชค มีโชคลาภตามปรารถนาประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สิบหก บท ครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ก็เจอกันครั้งหน้า ครั้งที่ ยี่สิบหก นะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีขอให้ทุกท่านนะคะ มีโชคมีชัย คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนาทุกประการนะคะ เงินทองเหลือกินเหลือใช้สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและสิ่งที่ต้องการนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ